สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ วันแห่งความรัก วันนี้พันธสัญญาเดิมก็คือเลวีนิติบทที่ สิบห้า และบทที่ สิบหก มัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบหก ครับ เราพบกันทุกวันนะครับ เราฟังพระคำกันอย่างเข้มข้นกันทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรพระคำของพระองค์ในวันนี้นะครับ เราเริ่มกันเลยครับเลวีนิติบทที่ สิบห้า เรื่องสิ่งมลทินซึ่งออกจากร่างกาย พระเจ้าทรงบัญชาแก่โมเสสและอาโรนดังต่อไปนี้ ให้ประชาชนชาวอิสราเอลรักษาไว้คือ เมื่อชายใดมีสิ่งไหลออกมาจากองคชาตสิ่งที่ไหลออกมานั้นเป็นมลทิน ไม่ว่าสิ่งนั้นจะไหลออกมาหรือคั่งอยู่ก็ตามที เตียงที่ชายนั้นนั่งหรือนอนก็เป็นมลทิน คนใดแตะต้องที่นอนของเขาหรือนั่งลงบนที่เขานั่งมาก่อน ต้องซักเสื้อผ้าอาบน้ำและจะเป็นมลทินไปตลอดวันนั้น คนใดแตะต้องตัวชายนั้นต้องซักเสื้อผ้าอาบน้ำและยังคงเป็นมลทินไปตลอดวันนั้น ถ้าชายที่มีสิ่งที่ไหลออกมานั้นถ่มน้ำลายลดผู้ที่ปราศจากมลทิน ผู้ที่ถูกเช่นนั้นต้องซักเสื้อผ้าอาบน้ำและยังคงเป็นมลทินไปตลอดวันนั้น อานม้าหรือที่นั่งใดก็ตามที่ชายคนนั้นเคยนั่งล้วนเป็นมลทินทั้งสิ้น ผู้ใดแตะต้องที่ที่ชายนั้นเคยนั่งต้องซักเสื้อผ้าอาบน้ำและยังคงเป็นมลทินไปตลอดวันนั้น ชายที่มีสิ่งไหลออกมานั้นไปแตะต้องตัวผู้อื่น ชายที่มีสิ่งไหลออกมานั้นไปแตะต้องผู้อื่นโดยไม่ได้ล้างมือเสียก่อน ผู้ที่ถูกแตะต้องจะต้องซักเสื้อผ้าอาบน้ำและยังคงเป็นมลทินไปตลอดวันนั้น หม้อดินใบใดที่ชายที่เป็นมลทินแตะต้องจะต้องถูกทุบให้แตก และถ้าเป็นชามไม้จะต้องนำไปชำระล้าง หลังจากที่ชายนั้นได้รับการรักษาหายจากโรคแล้ว เขาต้องคอยอยู่เจ็ดวัน แล้วจึงไปซักฟอกเสื้อผ้าอาบน้ำที่ตักจากน้ำพุใสสะอาดสดชื่น เขาจึงหมดมลทิน ในวันที่แปดให้เขาเอานกเขาสองตัวหรือนกพิราบสองตัวนำมาที่ประตูทางเข้ากระโจมพันธสัญญามอบนกให้แก่ปุโรหิต ปุโรหิตจะเอานกนั้นตัวหนึ่งเป็นเครื่องถวายไถ่โทษบาป อีกตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาเผาถวายโดยวิธีนี้จะทำให้ชายนั้นเป็นผู้ปราศจากมลทินได้เมื่อชายใดหลั่งน้ำอสุจิออกมาเขาต้องอาบน้ำ ชำระล้างทั่วร่างกายและจะเป็นมลทินไปตลอดวันสิ่งที่ทำให้ผ้าหรือหนังที่น้ำอสุจิหลั่งลงสู่จะต้องทำการฟอกล้างและจะเป็นมลทินไปตลอดวันภายหลังจากการร่วมประเวณีทั้งชายและหญิงต้องอาบน้ำและจะเป็นมลทินไปตลอดวัน เมื่อหญิงมีประจำเดือนนางจะต้องเป็นมลทินภายในกำหนดเจ็ดวันคนใดแตะต้องตัวนางจะเป็นมลทินไปตลอดวันนั้นสิ่งใดก็ตามที่หญิงนั้นนั่งหรือนอนในระยะนางมีประจำเดือนเป็นสิ่งมลทินผู้ใดแตะต้องที่นอนหรือที่นางนั่งต้องซักฟอกเสื้อผ้าอาบน้ำและจะเป็นมลทินไปตลอดวันนั้นถ้าชายใดร่วมประเวณีกับนางในระหว่างที่กำลังมีประจำเดือนชายนั้นก็จะติดมลทินจากนางเป็นเวลาเจ็ดวันเตียงที่ชายนั้นนอนก็เป็นมลทินด้วยหญิงใดเป็นโรคตกโลหิต ทีละหลายๆวันนอกเหนือจากการมีประจำเดือนหรือมีประจำเดือนแต่ยังไม่หมดไปนางจะเป็นมลทินตลอดเวลาที่โลหิตตกติดต่อกันเช่นเดียวกับในระยะที่นางมีประจำเดือนเตียงที่หญิงนั้นนอนหรือที่ที่หญิงนั้นนั่งในระยะนี้ก็เป็นมลทินผู้ใดแตะต้องสิ่งของนั้นๆจะเป็นมลทินต้องซักฟอกเสื้อผ้าอาบน้ำและจะเป็นมลทินตลอดวันนั้นหลังจากโลหิตของนางหยุดไหลนางจะต้องคอยอีกเจ็ดวันแล้วนางจึงจะเป็นคนหมดมลทินในวันที่แปดให้นางเอานกเขาหรือนกพิราบสองตัวไปมอบให้กับปุโรหิตที่ตรงประตูทางเข้ากระโจมพันธสัญญา ปุโรหิตก็จะเอานกตัวหนึ่งเป็นเครื่องถวายไถ่โทษบาปอีกตัวหนึ่งเป็นเครื่องเผาถวายโดยวิธีนี้นางจะเป็นคนหมดมลทินพระเจ้าตรัสสั่งโมเสสให้เตือนประชากรชาวอิสราเอล ในเรื่องที่มลทินของพวกเขาเพื่อเขาจะไม่ทำให้กระโจมพันธสัญญาซึ่งอยู่ใจกลางของค่ายที่พักต้องพลอยมัวหมองเป็นมลทินไปด้วย หากผู้ใดทำเช่นนั้นจะต้องตาย ทั้งหมดนี้เป็นกฎหมายเกี่ยวกับชายที่เป็นโรคหรือหลั่งน้ำอสุจิหญิงในระหว่างมีประจำเดือนหรือชายร่วมประเวณีกับหญิงที่เป็นมลทิน บทที่สิบหก เรื่องวันไถ่โทษบาป พระเจ้าตรัสแก่โมเสสหลังจากที่บุตรชายสองคนของอาโรนตายเพราะถวายเครื่องบูชาที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์แด่พระเจ้า พระองค์ตรัสว่าจงบอกอาโรนพี่ชายของเจ้าว่าเขาจะเข้าไปหลังม่านสู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดได้ตามเวลาที่กำหนดให้เท่านั้นเพราะณที่แห่งนั้น เราจะปรากฏภายในกลุ่มเมฆเหนือฝาหีบพันธสัญญาหากเขาไม่ปฏิบัติตามเขาจะต้องตายเขาจะเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดหลังจากเขาได้นำเอาลูกวัวนมไปถวายเป็นเครื่องบูชาไถ่โทษบาปและแกะตัวผู้เป็นเครื่องเผาถวายแล้วพระองค์จึงประทานคำแนะนำดังต่อไปนี้ ก่อนที่อาโรนจะเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดว่าเขาจะต้องอาบน้ำสวมเสื้อผ้าสำหรับปุโรหิตครบชุด ประกอบด้วย เสื้อคลุมผ้าลินินกางเกงขาสั้น สายคาดเอวและผ้าโพกศีรษะ ชาวอิสราเอลจะนำแพะตัวผู้สองตัวมามอบแก่อาโรนเป็นเครื่องถวายไถ่โทษบาป และแกะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องเผาถวาย อาโรนจะนำวัวตัวผู้หนึ่งตัว เป็นเครื่องไถ่โทษบาปของตัวเองและครอบครัว แล้วก็เอาแพะสองตัวไปที่ประตูทางเข้ากระโจมพันธสัญญาณที่ตรงนั้นอาโรนจะทำการจับฉลากโดยใช้หินสองก้อนก้อนหนึ่งมีเครื่องหมายสำหรับพระเจ้าอีกก้อนหนึ่งสำหรับอาซาเซลอาโรนเอาแพะตัวที่จับฉลากได้ ไปทำพิธีบูชาถวายแด่พระเจ้าเป็นเครื่องบูชาไถ่โทษบาปส่วนแพะตัวที่เป็นของอาซาเซล ก็จะปล่อยไปหาอาซาเซลในทะเลทรายเป็นการนำเอาบาปของประชาชนไปปลดปล่อย เมื่ออาโรนเอาวัวตัวผู้ทำพิธีเพื่อไถ่โทษบาปสำหรับตัวเขาเองและครอบครัวนั้นเขาจะเอากระถางไฟซึ่งมีถ่านลุกโชนจากแท่นบูชาเครื่องหอมสองกำมือนำเข้าไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดณที่นั้นเฉพาะพระพักตร์องค์พระเจ้าอาโรนโปรยเครื่องหอมลงในไฟควันจากเครื่องหอมจะปิดบังฝาหีบพันธสัญญาไว้เพื่อว่าเขาจะได้มองไม่เห็นมิฉะนั้นอาจจะตายได้ อาโรนเอาเลือดวัวตัวผู้ใช้นิ้วจุ่มลงไป ทำการประพรมไปที่ฝาหีบและพรมไปเจ็ดครั้งที่ข้างหน้าหีบพันธสัญญา ต่อมาอาโรนฆ่าแพะเป็นเครื่องถวายไถ่โทษบาปสำหรับประชากรนำเลือดแพะไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เอาเลือดพรมไปที่ฝาหีบและด้านหน้าของหีบพันธสัญญาเช่นเดียวกับเลือดวัวตัวผู้วิธีนี้จะช่วยให้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่หมดมลทินอย่างแท้จริงไม่คละเคล้าเกลือกกลั้วไปด้วยมลทินของประชากรชาวอิสราเอลและมวลบาปหลากหลายของพวกเขา อาโรนต้องทำเช่นนี้ ที่กระโจมพันธสัญญาด้วยเพราะตั้งอยู่ใจกลางของค่ายซึ่งเป็นมลทินไปต้องไม่มีคนอยู่ในกระโจมพันธสัญญาเลยนับตั้งแต่เวลาที่อาโรนย่างเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำพิธีชำระให้หมดมลทิน จนกว่าเขาจะกลับออกมาหลังจากได้ทำพิธีชำระตนเองครอบครัวและชาวอิสราเอลทั้งหมดให้หมดมลทินแล้วอาโรนก็ออกไปที่แท่นบูชาทำพิธีเผาถวายและชำระล้างให้หมดมลทินเขาเอาเลือดวัวตัวผู้เลือดแพะไปป้ายตามวัสดุต่างๆที่อยู่ตามมุมของแท่นบูชาใช้นิ้วจุ่มเลือดประพรมไปยังแท่นบูชาเจ็ดครั้งโดยวิธีนี้อาโรนจะชำระแท่นให้หมดมลทินอันเกิดจากบาปของประชากรชาวอิสราเอลแล้วแท่นบูชาจึงจะศักดิ์สิทธิ์ เรื่องแพะรับบาป เมื่ออาโรนได้ทำพิธีชำระสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง บริเวณส่วนอื่นของกระโจมพันธสัญญาและแท่นบูชาให้หมดมลทินแล้วอาโรนก็เอาแพะที่ยังมีชีวิตอยู่อันเป็นของอาซาเซลไปมอบถวายแด่พระเจ้าท่านจะวางมือทั้งสองลงบนหัวแพะพลางสารภาพความชั่วร้ายความผิดบาปและการทรยศของพวกอิสราเอลซึ่งบาปทั้งหมดนี้จะอยู่ที่หัวแพะแล้วก็ให้คนที่ได้รับเลือกขับขับไล่แพะตัวนั้นออกไปสู่ทะเลทรายแพะจะแบกบาปทุกอย่างไปจากพวกเขาสู่ดินแดนที่ไม่มีผู้คนอยู่อาศัย แล้วอาโรนก็เข้าไปในกระโจมพันธสัญญาถอดเสื้อสมณะออกก่อนจะเข้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วเก็บไว้ในที่นั้นเขาต้องอาบน้ำภายในกระโจมเสร็จแล้วจึงสวมเสื้อผ้าของเขาเองหลังจากนั้นก็ออกไปเผาเครื่องบูชาถวาย เป็นการไถ่โทษบาปทั้งของเขาเองและของประชากร เขาเอาไขสัตว์เผาบนแท่นบูชาเป็นเครื่องถวายไถ่โทษบาปส่วนชายคนที่ไล่แพะออกไปหาอาซาเซลกลางทะเลทรายนั้นต้องซักฟอกเสื้อผ้าอาบน้ำก่อนกลับเข้าค่ายที่พัก วัวและแพะที่ใช้เป็นเครื่องถวายไถ่โทษบาปที่เอาเลือดของมันไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเพื่อชำระบาปนั้นให้เอาออกไปเผานอกค่ายที่พักหนังเนื้อเครื่องในต้องเผาเสียให้หมด ผู้ที่ทำการเผาสัตว์นั้นต้องซักฟอกเสื้อผ้าอาบน้ำก่อนกลับคืนสู่ค่ายที่พัก เรื่องการถือปฏิบัติ ในวันล้างบาป พระบัญชาต่อไปนี้จะต้องถือปฏิบัติตลอดไปคือในวันที่สิบของเดือนที่เจ็ดชาวอิสราเอลและชนต่างชาติที่อยู่ในหมู่ชาวอิสราเอลต้องอดอาหารและไม่ทำอะไรเลยในวันนั้นทุกคนจะต้องผ่านพิธีการชำระล้างบาปของตนให้หมดสิ้นเพื่อเขาจะได้เป็นบุคคลที่หมดมลทินวันที่พวกเขาอดอาหารจะไม่ทำงานใดๆเลยถือกันว่าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งพระบัญชาเหล่านี้ต้องถือปฏิบัติตลอดกาลปุโรหิตซึ่งได้รับการสถาปนาสำหรับการนี้สืบต่อจากบิดาเป็นผู้ทำพิธีชำระล้างบาปท่านจะสวมเสื้อผ้าประจำตำแหน่งปุโรหิตชำระล้างมลทินทั้งหลายจากสถานศักดิ์สิทธิ์ยิ่งในบริเวณอื่นๆในกระโจมพันธสัญญาแท่นบูชาพวกปุโรหิตและกลุ่มชนให้ปราศจากมลทิน พระบัญชาเหล่านี้จะต้องถือปฏิบัติตลอดไปพิธีนี้ทำให้กระทำปีละครั้งเพื่อชำระชาวอิสราเอลให้ปราศจากมลทินอันเกิดจากบาปของเขาโมเสสก็ปฏิบัติตามพระบัญชาของพระเจ้าเชิญฟังพันธสัญญาใหม่กันต่อเลยครับ มัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสิบหก เรื่องพระเยซูถูกนำตัวไปหาปิลาต เช้าตรู่พวกมหาปุโรหิตทั้งหมดกับพวกหัวหน้าทางศาสนายิววางแผนจะประหารพระเยซูเขาล่ามโซ่พระองค์แล้วก็พาตัวส่งไปหาปิลาตเจ้าเมืองชาวโรม เรื่องวาระสุดท้ายของยูดาส เมื่อยูดาสคนทรยศเห็นเขาตัดสินใจลงโทษพระเยซูก็กลับใจเอาเหรียญเงินสามสิบเหรียญไปคืนให้หัวหน้าปุโรหิตและพวกหัวหน้าทางศาสนายิว เขารำพันว่าผมผิดไปแล้วที่ทรยศทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องถูกประหาร คนเหล่านั้นตอบว่านั่นไม่ใช่เรื่องของเราแต่เป็นเรื่องของเจ้าต่างหาก ยูดาสก็ขว้างเงินทิ้งในพระวิหารแล้วก็ออกไปผูกคอตาย มหาปุโรหิต หยิบเงินขึ้นมาดูพลางกล่าวว่านี่เป็นเงินเปื้อนเลือด จะเก็บเอาไว้ในคลังของพระวิหารก็ผิดธรรมบัญญัติของเรา หลังจากปรึกษาตกลงกันแล้ว เขาก็เอาเงินนั้นไปซื้อนาของช่างปั้นหม้อเพื่อให้เป็นสุสานคนต่างชาตินานั้นจึงได้ชื่อว่านาเลือดมาจนถึงทุกวันนี้ นี่ก็สมจริงตามที่ผู้ประกาศพระวจนะเยเรมีกล่าวว่า เขาเอาเหรียญเงินสามสิบเหรียญ เป็นจำนวนที่ชาวอิสราเอลตกลงกันว่าจะจ่ายให้เขาไปซื้อนาของช่างปั้นหม้อดังที่พระเจ้าทรงสั่งข้าพเจ้าเรื่องปิลาตซักถามพระเยซู พระเยซูทรงยืนอยู่เบื้องหน้าท่านเจ้าเมืองซึ่งซักถามพระองค์ว่าท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวเหรอ พระเยซูตรัสตอบว่าท่านเป็นคนพูดเองนะ ถึงอย่างไรก็ดีพระองค์มิได้ให้การอะไรต่อข้อกล่าวหาของมหาปุโรหิตและหัวหน้าทางศาสนายิวดังนั้นปีลาตจึงถามพระองค์ว่า ท่านไม่ได้ยินเรื่องทั้งหมดที่เขาฟ้องร้องมาดอกหรือ แต่พระเยซูไม่ยอมตรัสตอบสักคำเดียว ท่านเจ้าเมืองจึงรู้สึกแปลกใจมาก เรื่องพระเยซูถูกตัดสินประหารชีวิต ในงานฉลองวันกู้ชาติทุกครั้งมีประเพณีอยู่ว่า เจ้าเมืองจะต้องปล่อยนักโทษคนที่มหาชนขอร้อง เวลานั้นมีนักโทษคนหนึ่งที่ใครๆรู้จักดีชื่อเยซูบาราบัส วันนี้จบเพียงเท่านี้ครับ เราจะพบการฟังพระคัมภีร์กันทุกวันเลยนะครับในโครงการ ฟังพระคัมภีร์ทุกวันเลยครับ ฟังตามมานาประจำวัน นะครับ เมื่อท่านฟังแล้วอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ